คนอึดตายยาก พ่อกล้วยวัดหมูดุด รอดชีวิตเหรียญนี้เป็นของดีเมืองจันทร์นะครับพระเครื่องนะผมบอกก่อนนะซื้อวันนี้ยังไม่รู้ว่าไปได้ขายวันไหน เนาะแต่ถ้าขายกับผมเนี่ยตาเดียวจบใช้ตังค์ได้เลย
Come on. Lights off, red alert. It's time to put in work. Better now before I get put in the dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him. Drop a rhyme on him. Out of line, I might have to pull a.
ครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็นะฮะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่อยู่ชลบุรี นะครับเนื่องจากเวลาเขานัดซื้อขายพระนะครับผมก็จะวิ่งไปเป็นภาคๆไปเลย นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่วันชลบุรีนะครับวันที่2นะครับอย่าลืมนะเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนึกถึงเราวันนี้เราเดินทางมาจากชลบุรีนะครับตอนนี้อยู่ที่พัทยาแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงว่างๆนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะได้อะไร นะครับติดไม้ติดมือจากชลบุรีบ้าง นะครับตามไปดูกันฮะ ครับผมเราก็มาถึงที่นัดหมายนะครับก็พอดีพี่ชายเขา ไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวตน นะครับเพราะเขาเป็นคนดังอยู่นะครับในละแวกพัทยา นะครับก็โอเคได้ไม่มีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าผมเห็นอะไรผมถึงได้ขับมานะครับแล้วก็นัดกับพี่เขาที่พัทยาวันนี้นะครับอ่ะนะครับพี่ชายขอดูหน่อย นะครับนะครับก็โอ้โห เก่าพอควรนะครับเก่าตั้งแต่ถาดเลยนะ หมูจะดูก่อนเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับอันนี้น่าจะเป็นพ่อเปิ้ลนะ ตะกรุดพ่อเปิ้ลวัดบางพระนะครับอันนี้เป็นพ่อแย้มวัดสามงาม นะครับ นะครับก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ มีหลายๆอย่างตอนนี้ผมเห็นแล้ว เนี่ยพ่อกลวยนะพระส่วนมากของบ้านเขานี่จะเป็นพระแท้หมดเลยเนาะ เป็นพระแท้แทบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อกลวยนะครับ นางพ่อกลวยนะครับ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับต้นตำรับนี่ที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็นพระนาคปกแต่เรามาดูกันก่อนเนาะ พระแบบนี้เราไม่สามารถถ่ายรูปแล้วสามารถมองเห็นได้ชัดเจน นะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องนะครับ ผมก็แยกออกมาก่อนเนาะอะไรที่ผมชอบผมแยกออกมาก่อน นะครับอันนั้นก็ชอบเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะมีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เป็นพ่อยิบนะครับเป็นเลซิ่งเนาะ ยุคเลซิ่งพ่อยิบวัดหนองจอกนะครับ เป็นพระเก่าทั่วไปเนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะแท้นะครับจะเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระเก่าเก็บนะครับ ก็ดูเรื่อยๆเนาะขออนุญาตกัน นะครับก็หลังจากนะครับที่ส่องดูเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ของที่ถูกใจมากๆ อาร์ต คนอึดตายยาก พ่อกล้วยวัดหมูดุด วิทเหรียญนี้เป็นของดีเมืองจันทร์ครับ ผมโคตรอยากได้เลย และผิวไฟแดงขนาดนี้ สวยมากนะครับเหรียญ Dry Hard คนอึดตายยากนะครับขยับมาครับ เก็บอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ครับของเมืองชนครับ เหรียญพ่อแก้ววัดหนองตำลึงครับ สวยมากๆนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะ โอ้โห อย่างดาราผมบอกอย่างดารา นะครับผม ไม่เพียงเท่านั้นครับอันนี้เป็นพ่อแก้วเกสาโลนะครับ เป็นปลกเล็กดีรถโตองค์เดียวเที่ยวทั่วไทย ได้มา2องค์ ถูกใจมากนะครับเป็นพ่อแก้วเกสาโล ก็จะได้มาทั้งหมดก็จะประมาณ4องค์นี้ฮะ4องค์นี้ พระเครื่องนะผมบอกก่อนนะซื้อวันนี้ยังไม่รู้ว่าไปได้ขายวันไหน เนาะแต่ถ้าขายกับผมเนี่ยตาเดียวจบใช้ตังค์ได้เลย เอางี้พี่ชาย ขอสัก 45,000 เรื่องเงียบครับ
ได้ครับ
นะก็ถือว่านะครับมาไม่ผิดหวังนะครับก็ได้ของที่อยากได้เนาะ สวย ถูกใจ Dry Hard ครับ พ่อกล้วยหมูดุดครับคนอึดตายยากครับ พ่อแก้วนะครับวัดหนองตำลึงและ นะครับพ่อแก้วหนองตำลึงนะครับ และพ่อแก้วเกสาโลปลกอีก2องค์นะครับก็ นะตาเดียวจบใช้ตังค์ได้เลยอยู่แล้วครับ นะครับ นับกันไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ 45,000 บาท นะครับอ่ะ นะครับพี่ชายลองนับดูก่อน นะครับอ่ะนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับ นึกถึงผมนะฮะ น๊อตดูไบ 0928375218 ส่งหน้าพระกันเข้ามาดูก่อนฮะ นะครับถ้ามีถูกใจเราไปถึงที่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน นะครับถ้ามีมรดกเก่าเสาแทบหักนะฮะมรดกพ่อมรดกแม่ของเก่าทุกชนิดติดต่อผมนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะฮะก็ได้มาถูกใจ4องค์นะฮะเป็นคอนเทนต์ที่2ของจังหวัดชลบุรี นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น๊อตดูไบ ด้วยนะครับ